สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แม่เก่ง 789 นำโชค วิเคราะห์หวยฮานอยเพื่อนๆชมเช่นทุกวันนะคะ เมื่อวานคงโชคดีกันทุกคนนะคะ ขอบพระคุณมากๆที่ติดตามกดไลค์กดแชร์ทุกวัน ขอให้เฮงๆปังๆทุกวันทุกวันนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆชมบ้างนะคะ แม่เก่ง 789 นำโชค วิเคราะห์หวยฮานอยไม่สนับสนุนเล่นการพนันนะจ๊ะ ขอบพระคุณมากๆ ขอให้เพื่อนๆโชคดีทุกวันทุกวัน วันนี้อากาศดีเช่นเดิมละค่ะ เหมือนทุกวันละค่ะ มาช้าดีกว่าไม่มาสโลแกนเดิมนะคะ ขอบพระคุณมากๆเพื่อนๆที่คอยติดตามแม่เก่ง 789 นำโชค วิเคราะห์หวยฮานอย ทุกวันขอบพระคุณมากๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ กดให้เพื่อนๆชมด้วยนะคะ กดแชร์เพื่อนๆชมด้วย แม่เก่งไม่ขออะไรมากละค่ะ อย่าลืมกดแชร์เพื่อนๆชมทุกคน ขอบพระคุณมาก ที่รักแม่เก่ง 789 นำโชค วิเคราะห์หวยฮานอย ไม่สนับสนุนเล่นการพนันนะจ๊ะ เพื่อความบันเทิงเท่านั้น น่ารักกันเหมือนเดิมทุกคนที่ติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง คิดถึงแม่เก่งรักแม่เก่ง 789 นำโชค อย่าลืมติดตามไปที่ช่อง YouTube นะคะ แม่เก่งอยู่ที่นั่นทุกวัน ที่ช่อง YouTube ทุกวันเพื่อนๆคิดถึงตามไปได้ทุกวันนะคะ รออยู่ที่นั่นนะคะ ขอบพระคุณมากๆที่ติดตามทุกวันทุกวันขอให้เพื่อนๆเฮงๆปังๆ ขอให้ทำงานอย่างมีความสุขกันทุกคนนะคะ หน้านี้หน้าฝนอย่าลืมพกร่มนะคะ ขอบพระคุณมากๆทุกคน ที่ไม่เคยลืมแม่เก่ง 789 นำโชควิเคราะห์หวยฮานอย ให้เพื่อนๆชมเช่นทุกวันละค่ะ ไม่สนับสนุนเล่นการพนันนะจ๊ะ เพื่อความบันเทิงเท่านั้น เพื่อนๆน่ารักเหมือนเดิมทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะ กดแชร์ให้เพื่อนๆบ้างนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆมากที่แชร์ให้เพื่อนๆ ขอบพระคุณมากๆ แม่เก่งก็ไม่มีอะไรมากก็ วิเคราะห์หวยฮานอยให้เพื่อนๆชมเช่นทุกวันทุกวันละค่ะ ไม่สนับสนุนเล่นการพนัน เพื่อความบันเทิงเท่านั้น ขอให้เพื่อนๆโชคดีทุกวันทุกวันนะคะ สุขภาพแข็งแรงกันทุกคน น่ารักเหมือนเดิมทุกคนนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้เจอแม่เก่ง 789 นำโชคทุกวันนะคะ ขอบพระคุณมากๆ ที่ติดตามทุกวันทุกวันน่ารักกันเหมือนเดิมทุกคนนะคะ ขอให้เฮงๆปังๆทุกวัน ขอบพระคุณมากๆเพื่อนๆที่ติดตามแม่เก่ง 789 นำโชค หลายปีมาแล้ว ขอบพระคุณมากๆ น่ารักเหมือนเดิมทุกคนที่ไม่เคยลืมแม่เก่ง 789 นำโชค วิเคราะห์หวยฮานอย ไม่สนับสนุนเล่นการพนันนะจ๊ะ เพื่อความบันเทิงเท่านั้น ขอบพระคุณมากๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะ เพื่อนๆน่ารักเหมือนเดิมขอบพระคุณมากๆเฮงๆปังๆกันทุกวันนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อนๆ จะได้เจอแม่เก่ง 789 นำโชคทุกวันทุกวัน คิดถึงแม่เก่ง 789 นำโชค ติดตามไปที่ช่อง YouTube ได้ทุกวันนะคะ แม่เก่ง 789 นำโชครออยู่ที่ช่อง YouTube ทุกวันทุกวันนะคะ ขอบพระคุณมากๆ น่ารักเหมือนเดิม ไม่เคยลืมแม่เก่ง 789 นำโชค ขอบพระคุณมากๆ แม่เก่งก็จะมาวิเคราะห์หวยฮานอยให้เพื่อนๆชมเช่นทุกวันละค่ะ มาช้าดีกว่าไม่มาสโลแกนเดิมนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ กดแชร์ให้เพื่อนๆด้วย